การกำหนดสูตรการผลิต ลูกค้าสามารถกำหนดสูตรการผลิตได้นะครับ 1 ลูกค้าต้องระบุว่าเราต้องการจะผลิตสินค้าอะไร ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีการตั้งข้อมูลสินค้าก่อนนะครับ ว่าเราจะมีสูตรสินค้าอะไรบ้าง ก็คือมาที่ ไฟล์ข้อมูลข้อมูลสินค้านะครับ เราจะต้องมาตั้งก่อนว่าสินค้าตัวที่เราจะผลิตเนี่ยมันมีรหัสอะไรบ้าง มากำหนดตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากกำหนดตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรามาทำการกำหนดสูตรการผลิตนะครับ กำหนดสูตรการผลิตก็คือเมื่อเรากำหนดตรงนี้ปุ๊บในส่วนของการผลิตนะครับ ในส่วนของสูตรการผลิตอาจจะต้องมีค่าแรงนะครับ ค่าแรงกับค่าเสาหุ้ยในการผลิตแต่ละครั้ง ครับ ตรงนี้เป็นค่าแรง ค่าแรงที่ fix cost ไว้นะครับ ค่าแรงกับค่าส่งหุ้ยที่ fix cost ไว้นะครับ ส่วนสินค้าที่มีการผันแปรนะครับ ก็คือถ้าเราจะผลิตสินค้า สูตรการผลิตสินค้าตัวนี้1อันนะครับ เราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ให้เรามาเลือกแล้วก็กำหนด จำนวนนะครับ ว่าเราต้องการจำนวนเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการบันทึกสูตรข้อมูลตรงนี้